สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 22 เมษายน ปี 2024 นะคะ มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ ตัวป่วนอยู่ตรงนี้นะคะ คนที่ดูคลิปวันขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันแล้วก็กดติดตามเนาะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง วันนี้วันเพิ่งกลับมาจากไปซื้อของนะคะ <laughs> คูเปอร์ไปด้วยนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตในเรื่องของประกันสังคมล้วนๆนะคะในสองเรื่องก็คือเรื่องที่หนึ่ง เป็น ข่าวนะคะที่เขาพูดถึงการปรับปรุงประกันสังคมขยายสิทธิประโยชน์ทั่วประเทศ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอันไหนนะคะแล้วก็มีอีกอันนึงเขามีการอัปเดตประเด็นหัวข้อประกันสังคมนะคะเกี่ยวกับหัวหน้าประกันสังคม ในเรื่องประกันสังคมวิกฤตนะคะมาดูในเรื่องแรกนะคะเกี่ยวกับการปรับปรุงประกันสังคมขยายสิทธิประโยชน์ทั่วประเทศนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะเขาบอกว่าผู้รับประกันสังคมบางรายนะคะทั่วประเทศอาจได้รับเงินมากขึ้นในกระเป๋าของตนในไม่ช้านะคะหลังจากการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์คุณสมบัติ สำนักงานประกันสังคม SSA นะคะได้ประกาศนะคะหน่วยงานของรัฐได้ประกาศว่าจะขยายนโยบายเงิน อุดหนุนค่าเช่าสำหรับผู้ที่เรียกร้องการชำระเงินเสริมรายได้เสริมก็คือ ssi นะคะภายใต้กฎหมายที่เผยแพร่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้วันตกข่าวหรือเปล่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับประกันสังคมเขามีกฎหมายออกมา ความช่วยเหลือในการเช่านะคะอย่างเช่นการเช่าในอัตราคิดลดก็คือ ลดลงหรือเปล่าทุกคนมีแนวโน้มน้อยลงที่จะส่งผลกระทบต่อ สิทธิ์ ssi นะคะของบุคคลหรือจำนวนเงินที่ชำระนะคะ ก็ ssi นะคะจ่ายเงินรายเดือนให้กับผู้ใหญ่และเด็กที่มีความพิการหรือตาบอดนะคะรวมถึงผู้ใหญ่อายุ 65 ปีขึ้นไป ที่มีรายได้แล้วก็ทรัพยากรจำกัดนะคะก็คือผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะไม่พออะไรประมาณนี้นะคะก็บ่อยครั้งนะคะที่การชำระเงินเหล่านี้มีจุด มุ่งหมายเพื่อเพิ่มรายได้ของผู้ที่เรียกร้องการชำระเงินสำหรับผู้สูงอายุนะคะผู้รอดชีวิตแล้วก็ประกัน ทุพพลภาพนะคะที่อาจขาดการจัดหาความต้องการขั้นพื้นฐานในเดือนมกราคม ปี 2023 นะคะบุคคล 7.4 ล้านคนได้รับการชำระเงิน ssi นะคะต่อเดือนโดยเฉลี่ย 654 ดอลลาร์ตามรายงานของ SSA 654 ดอลลาร์ รายได้น้อยนะทุกคน มันก็คงไม่พอใช้จริงๆอะเนาะ กฎหมายนี้ได้ถูกนำมาใช้ แล้วนะคะใน 7 รัฐได้แก่คอนเนคติคัตนะคะอิลลินอยส์อินเดียนานิวยอร์กเท็กซัสเวอร์มอนต์แล้วก็วิสคอนซินนะคะนี่เป็น เพราะคำตัดสินของศาลท้องถิ่นแต่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นจะมีผลกับทั้งหมด 50 รัฐของสหรัฐอเมริกาเห็นเขาว่าอย่างนี้นะคะ สำหรับผู้อ้างสิทธิ์รายอื่นทั่วประเทศนะคะ การเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นทันที แต่จะมีผลใช้บังคับในวันที่ 30 กันยายนปีนี้นะคะ ก็การเปลี่ยนแปลงจะไม่ส่งผลกระทบต่อจำนวนเงินที่หน่วยงานรัฐบาลจ่ายต่อเดือนนะคะ ซึ่งสูงสุดที่ 943 ดอลลาร์นะคะในปี 2024 อย่างไรก็ตามนะคะ อาจเพิ่มจำนวนเงินสำหรับผู้รับ SSI ปัจจุบันนะคะ แล้วก็เพิ่มสิทธิ์ให้กับผู้อื่น หน่วยงานรัฐบาลกล่าวในการแถลงข่าวเมื่อวันที่ 17 เมษายนนะคะ อันนี้วันมาจาก New Week นะคะ ก็มีการติดต่อไปที่ SSA นะเพื่อขอความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เขาก็มีการพูดในข่าววันนี้นะคะ ภารกิจของเราคือการช่วยเหลือให้ผู้คนเข้าถึงสิทธิประโยชน์ที่สำคัญต่อไปซึ่งรวมถึง SSI นะคะ มาร์ติน โอมาลีนะคะกรรมาธิการประกันสังคมกล่าว การลดความซับซ้อนแล้วก็ขยายนโยบายเงินอุดหนุนค่าเช่าของเราทั่วประเทศเป็นอีก solution สามัญสำนึกที่จะ ปรับปรุงความเท่าเทียมกันของโปรแกรมนะคะ แล้วก็จะลดเวลาของตัวแทนที่ใช้ในการคำนวณแล้วก็บริหารจัดการเงินอุดหนุนค่าเช่านะทุกคน การเปลี่ยนแปลงเงินอุดหนุนค่าเช่าถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ 2สำหรับสิทธิประโยชน์ของ SSI ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะในเดือนกุมภาพันธ์ SSA นะคะประกาศว่าจะไม่รวมอาหารไว้ในการคำนวณการสนับสนุน และบำรุงรักษาแบบ in kind นะคะอีกต่อไป การสนับสนุนและบำรุงรักษาแบบ in kind เนี่ยคำนวณจำนวนความช่วยเหลือด้านอาหารอย่างไม่เป็นทางการที่ผู้สมัครหรือผู้เรียกร้อง SSI นะคะได้รับจากเครือข่ายสนับสนุนเพื่อนครอบครัวแล้วก็ชุมชนนะคะทุกคน SSA นะคะกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงการคำนวณ หมายความว่าผู้สมัครและก็ผู้รับจะต้องรายงานข้อมูลน้อยลงต่อหน่วยงานของรัฐ แล้วก็ลดความแปรปรวนของจำนวนเงินการชำระเงิน และก็ข้อผิดพลาดในการชำระเงินในแต่ละเดือน ซึ่งได้รับการรายงานอย่างกว้างขวางโดยผู้รับประกันสังคมณเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็อันนี้เขาก็มีการพูดถึงกฎหมายรู้สึกว่าจะตกในเรื่องข่าวอาทิตย์ที่แล้วไปนะในเรื่องนี้ มันมีกฎหมายออกมาที่เขาจะมาช่วยในการจ่ายค่าเช่าหรือเปล่าทุกคน ซึ่งใช้ไปแล้วกับ 7 รัฐที่วันกล่าวมานะคะ คอนเนตทิคัต อิลลินอยส์ อินเดียนา นิวยอร์ก เท็กซัส เวอร์มอนต์ แล้วก็วิสคอนซินนะคะ อันนี้วันตกข่าวแน่ๆเลย <laughs> ไม่รู้เลยไม่รู้ว่ากฎหมายที่เขาว่าเนี่ยเป็นคุณสมบัติยังไง ต้องไปหาดูนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การปรับปรุงประกันสังคมขยายสิทธิประโยชน์อาจจะเป็นทั่วประเทศนะคะ 50 รัฐของสหรัฐอเมริกาเนาะอันดับต่อไปนะคะพูดถึง การอัปเดตประเด็นหัวหน้าประกันสังคมนะคะเขาบอกประกันสังคมในวิกฤตนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขณะนี้นะคะโครงการประกัน สังคมกำลังเผชิญกับวิกฤตการบริการลูกค้าตามที่กรรมาธิการคนใหม่ของ Social Security Administration นะคะ SSA เนาะ อดีตผู้ว่าการรัฐแมริแลนด์อันนี้ทุกคนพอทราบนะวันเคยลงคลิปไปนะคะมาร์ตินโอมาลีนะคะกล่าวตอนนี้เราอยู่ในวิกฤตการบริการลูกค้านะคะโอมาเล่กล่าวโดยพูดถึงพอดแคสต์ของ Agency SSA Talks นะคะในตอนที่เผยแพร่เมื่อวันพฤหัสบดีนะคะมันไม่ปกติมันไม่เป็นที่ยอมรับและมันไม่ถูกต้องที่คนทำงานทั้งชีวิตเพื่อรับ ผลประโยชน์ต้องรอเป็นเวลา 44 นาทีเป็นเวลา 1 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นเพื่อที่จะตอบคำถามของพวกเขานี่อาจจะพูดถึงมีการ โทรอะไรประมาณนี้นะคะ โอมาเล่นะคะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งใหม่ของเขาในช่วงปลายเดือนธันวาคมปี 2023 นะคะหลังจากที่ SSA ถูกโจมตีหลังจากการสอบสวนที่เปิดเผยว่าหน่วยงานได้ขอ เงินคืนหลายพันล้านดอลลาร์จากผู้รับผลประโยชน์ในการจ่ายเงินเกิน การสอบสวนตามมาด้วยการพิจารณาคดีจากคณะอนุกรรมการ House Ways and Means นะคะซึ่งแจ้งให้ SSA ให้สัญญาว่าจะทบทวนขั้นตอนต่างๆนะเกี่ยวกับการจ่ายเงินผลประโยชน์มากเกินไปอันนี้วันเคยลงคลิปไปแล้วนะคะที่เขาบอกว่า ประกันสังคมเนี่ยเรียกเงินคืนจากผู้รับผลประโยชน์นะคะแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มีเงินนะเขา จ่ายออกมาแล้วเขาก็ใช้ชีวิตประจำวันเนาะทุกคน มันไม่ได้เยอะไงมันน้อย เขาก็ ใช้ค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอาหารอะไรประมาณนี้มันก็ไม่มีคืนนะทุกคน โอมาเล่อธิบายถึงลำดับความสำคัญของหน่วยงานที่จะอยู่ภายใต้การนำของเขานะคะโดยกล่าวถึงความท้าทายที่ผู้รับผลประโยชน์ประกันสังคมกำลังเผชิญอยู่นะคะเนื่องจากหน่วยงานมีความยาวและขั้นตอนที่น่าหนักใจในบางครั้งนะทุกคน มันไม่ถูกต้องที่จะมีผู้เสียชีวิตปีละ 10,000 คนเพื่อรอการพิจารณาการ ความพิการของพวกเขานะแล้วก็มันไม่ถูกต้องที่เรา ควรมีสถานการณ์ที่เราพบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องจ่ายเงินเกินจริงและได้เงินดอลลาร์คืนโดยไม่ใช่ความผิดของผู้รับอันนี้จริงนะคะทุกคนไล่ผู้คนออกจากบ้านแล้วก็สร้างความยากลำบากมหาศาลให้กับผู้อาวุโสดังที่คุณทราบอันนี้แกกล่าวนะคะครั้งหนึ่งของผู้อาวุโสของเราที่อยู่ข้างถนนนั้นใช้ชีวิตอยู่กับประกันสังคมทั้งหมดนะคะก็คือหมายถึงว่าประกันสังคมจ่ายเงินออกมานะคะทุกคนแต่ วันหนึ่งก็มาเรียกร้องเงินคืนเพราะ เป็นการพบว่าจ่ายเงินเกิน มาแล้วก็ต้องเอาคืนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคนที่รับเขาก็ไม่ได้รู้นี่นะคุณจ่ายมาเราก็รับก็เอามาใช้จ่ายนะคะ มันก็ไม่ได้มีเก็บเพื่อจะส่งคืนเนาะบางคนก็เป็นแบบเรียกคืนเป็น 20,000 กว่าเหรียญหมื่นกว่าเหรียญอะไรประมาณนี้ บางคนก็เยอะกว่านั้นนะทุกคน ก็คนเฒ่าคนแก่คนที่เกษียณอายุเขาบางคนเขาก็ต้องเช่าบ้านอยู่ หรือไม่บางคนก็แบบยังผ่อนบ้านอะไรยังไม่หมดอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็เลยแบบไม่ถ้ามาเรียกเงินคืน มันก็ไม่มีเงินจะคืนนะคะ ค่าเช่าค่าผ่อนบ้านก็ต้องจ่ายอะไรเงี้ย ก็บางคนก็แบบ เขาเรียกอะไรไม่มีบ้านอยู่นะคะ ภายใต้คำแนะนำของ SSA นะคะ มุ่งเน้นใน ไปที่การลดเวลาการโทรไปที่หมายเลข 800 นะคะ ลดเวลาในการพิจารณาความพิการทางอักษรย่อและการอุทธรณ์และกล่าวถึงความอยุติธรรมที่เราทำกับผู้คนเนื่องจากการจ่ายเงินมากเกินไป และการจ่ายเงินน้อยเกินไป ซึ่งไม่ใช่ความผิดของพวกเขาอันนี้ โอมาเล่กล่าวนะคะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญที่สุดของเรานะคะ ทุกคนต้องมาดูนะคะว่าเขาจะ แก้ปัญหายังไงนะทุกคน อดีตผู้ว่าการรัฐไม่ได้ระบุว่า SSA จะบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ได้อย่างไรนะคะ โดยบอกว่าจะทำเช่นนั้นในวิธีที่แตกต่างกันนับร้อยหรือพันวิธีหากเรายังคงเรียกการรวมกลุ่มกันต่อไปนะคะ วิ่งเล่นวัดระยะแล้วก็ทำให้สถานการณ์เหล่านั้นดีขึ้นไม่ใช่ปีละครั้งนะแต่ทุกวันทุก2สัปดาห์นะคะ ในขณะที่ รับผิดชอบในการปรับปรุงการพิจารณาลูกค้านะคะ โอมาเล่กล่าวว่าสภาคองเกรสนะคะจำเป็นต้องดำเนิน ชีวิตตามความเขาเรียกความรับผิดชอบของตนนะคะโดยระบุว่า SSA ดำเนินการในปีนี้น้อยกว่า 1% ของผลประโยชน์ประจำปีของเราเล็กน้อย เราจ่ายเงินแล้วนะคะ อันนี้ตามคำกล่าวของโอมาเล่นะคะ คุณจะไม่พบบริษัทประกันภัยแห่งอื่นในสหรัฐอเมริกา และนี่คือประกันสังคมที่แตกต่างออกไป แต่คุณจะไม่พบบริษัทประกันภัยแห่งอื่นในอเมริกาที่มีอัตราส่วนค่าใช้จ่ายเพียง 1% เท่านั้นตามผลประโยชน์ที่พวกเขาจ่ายไปนะคะ อันนี้ก็เป็นคำพูดของ มาร์ตินโอมาเล่นะคะทุกคนก็เป็นคนใหม่เนาะที่จะมา บริหารงานสำนักงานประกันสังคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะมีการแก้ปัญหายังไงนะทุกคน กรณีที่ประกันสังคมจ่ายเงินเกิน แล้วก็ผู้รับผลประโยชน์นะคะ ก็รับเงินมา จริงๆมันไม่ใช่ความผิดของผู้รับผลประโยชน์นะ ใครเขาจะไปรู้ว่าคุณจ่ายเงินเกินมา คุณจ่ายเงินมาเท่าไหร่เราก็รับเท่านั้นถูกไหมคะ แล้วก็เอาไปใช้จ่ายแล้วเรามาเรียกคืนมันก็ไม่มีคืนให้แล้วไง อันนี้คลิปมันเคยลงไปแล้วนะคะ ที่เขาออกข่าวมาช่วงก่อนนี้นะ เนาะวันนี้วันก็มาในเรื่องของประกันสังคมอย่างเดียวนะคะ ก็มีเรื่องของการปรับปรุงประกันสังคมขยายสิทธิประโยชน์ทั่วประเทศ แล้วก็มีเรื่องของ ประเด็นหัวหน้าประกันสังคมนะคะ ที่เขาพูดถึงวิกฤตการที่จ่ายเงินเกินนะคะ ว่าจะแก้ปัญหาพยายามจะทำยังไงนะคะ ให้มันแบบ ช่วยเหลือผู้รับผลประโยชน์นะคะ ผู้เกษียณนะคะ ที่เจอปัญหาประมาณนี้นะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้วันกับคูเปอร์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกับวันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมวิดีโอก็ขอบคุณ ทุกคนที่กดไลค์นะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆ ดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี enjoy กับ <laughs> หน้าร้อนนะทุกคน ดื้อจังเลยวันนี้ ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ